กรรมทำงานแล้วค่ะ ทหารเขมรส่อสูญพันธ์หลังยึดปราสาทตาควาย เจอต่อรุมต่อย ซ้ำร้ายยังเหยียบกับบึ้มตัวเองค่ะ ช่วงนี้ถ้าใครติดตามข่าวทหารเขมรหลายๆคนต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่า สงสัยเวรกรรมน่าจะทำงานแบบทบต้นทบดอกแล้ว เพราะหลังจากที่กองทัพเขมรได้ส่งทหารบุกยึดจุดยุทธศาสตร์สำคัญอย่างปราสาทตาควายไปได้แบบเจ็บๆ แล้วก็เอาปราสาทค่ะไปทำเป็นบังเกอร์ รอบๆเนี่ยก็วางลูกบึ้มไว้รอบตัวเองเลย เพื่อกันไม่ให้ทหารไทยเข้าไปถึง แต่ในขณะเดียวกันค่ะ มันก็เหมือนเป็นการกันไม่ให้ทหารเขมรออกมาได้ด้วย ซึ่งแหล่งข่าวจากแนวหน้าที่เปิดเผยค่ะว่า ทหารเขมรในจุดตาควายเริ่มวิกฤตแล้วค่ะ อดอยากหนักเลย เพราะว่าขาดเสบียงอย่างรุนแรง ออกมาก็ไม่ได้ เดี๋ยวเหยียบกับดักที่เพื่อนตัวเองวางไว้ ล่าสุดค่ะทหารไทยอดกั้นขำไม่ไหวผู้ชมอัดคลิปมาถามเนี่ยบอกว่าผมควรจะทำยังไง หลังจากที่ทหารเขมรในปราสาทตาควาย ร้องขอให้ช่วยเพราะว่าหิวข้าว แต่ออกมาไม่ได้ค่ะ เพราะว่าพวกเดียวกันนี่แหละ วางกับบึ้มไว้เพียบ ไปชมคลิปกันค่ะ
ตาควาย คือจริงๆเนี่ยเรายึดได้นะหลายคนเนี่ยยังยังสงสัยอยู่ว่าเรายึดได้จริงหรือเปล่า จริงๆอ่ะทหารอ่ะเขารู้กันว่าเรายึดได้ ด้วยหลัก มนุษยธรรมเนี่ยก็คือเราเนี่ยถอยมาห้าร้อยเมตรเพื่อ ให้ เขาเนี่ยฝั่งเขมรเนี่ยได้เข้ามาเก็บศพเพื่อจะไปทำพิธีทางศาสนา แต่เขาทำอะไรรู้ไหม เขาไม่เก็บ ดันเอาศพอะเป็นไอเรื่องอะไรนะเป็น ไอพิษชีวภาพอะ แล้วก็ให้เราไม่เห็น แล้วสิ่งที่เขาทำคืออะไรรู้ไหม เขา เข้ามายึดปราสาทตาควายไม่ได้มาเก็บศพแล้วก็วางทุ่นไว้ทั้งหมดทั้งรอบแล้วก็ไม่ให้เราเข้าไป เราเข้าไม่ได้แต่จริงๆอะเรารู้กันก็คือเราเราได้ได้พื้นที่นี้ แล้วเหตุที่เกิดขึ้นอะไรรู้ไหมตอนเนี้ย คือมันไม่มีอะไรกินครับ แล้วมันก็ออกไม่ได้ ไอคนที่วางก็ไปไหนไม่รู้ส่วนไอคนที่อยู่ก็ไปหาอะไรกินไม่ได้ร้องเรียกให้ทหารไทยตะโกนให้ทหารไทยเข้าไปช่วย อ่ะ ให้ให้ส่งข้าวให้ทีอ่ะอ่ะทุกคนมีความคิดยังไงอ่ะว่าครูเหบอ่ะลองว่าเลยอ่ะ
ว่าแย่
คือ คืออะไรผมอยากรู้
แล้วเรื่องมันยังไม่ได้จบแค่นั้นค่ะ เพราะว่ามันยังมีเรื่องเคราะห์ซ้ำกรรมซัดเข้ามาอีก ล่าสุดมีรายงานจากเพจ Army Military Force ที่มีการโพสต์ค่ะ อ้างว่าเป็นทหารกัมพูชา เป็นทหารกัมพูชานอนอยู่บนเตียงในโรงพยาบาล ลักษณะเนี่ยผู้ชมพบว่าขาด้านขวาได้หายไปค่ะ ก็มีอาการบาดเจ็บสาหัส หลังจากพลาดเหยียบกับบึ้มของตัวเอง ซึ่งทางเพจระบุข้อความค่ะว่าทหารเขมรเหยียบกับบึ้มตัวเอง แฮชแท็กสะสม ด้านชาวเน็ตก็แห่กดไลค์กันกระหน่ำเลยค่ะ กดแชร์ด้วย พร้อมกับคอมเมนต์สนั่นว่ากรรมติดจรวดค่ะ และที่มันน่าสนใจไปมากกว่านั้นค่ะ ก็คือมีคนเขมรเนี่ยออกมาโพสต์อย่างภาคภูมิใจคุณผู้ชมว่า แม้ว่าร่างกายจะบาดเจ็บ แต่ว่าจิตใจยังสู้เพื่อชาติ แม้ว่าขาจะหายไปแล้ว แต่ว่าจิตวิญญาณยังอยู่กับเพื่อนร่วมรบ และนี่คือการเสียสละเลือดเนื้อเพื่อแผ่นดินเกิดค่ะ โอ้โห คุณผู้ชมเป็นไง วางเอง เหยียบเองนักเลงพอจริงๆค่ะ น่าเชิดชูจริงๆ ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนด้วย แต่ทำให้ตัวเองเดือดร้อน แบบนี้ใช้ได้เลยค่ะ และต้องบอกว่าข่าวนี้ยังไม่ทันจะหายเจ็บไปจากเรื่องของการบึ้มเลยคุณผู้ชม ล่าสุดก็มีข่าวโผล่มาซ้ำซัดเจ็บจี๊ดเลยค่ะ เพราะว่าในช่วงเวลาไล่เลี่ยกัน ทางเพจ Army Military Force ได้รายงานว่ามีทหารเขมรอีกสองนาย ถูกต่อลุมต่อยคุณผู้ชมขนาดนั่งปลดทุกข์ใกล้กับปราสาทตาควายค่ะ โดยทางเพจได้ระบุข้อความค่ะว่าด่วนเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีทหารเขมรสองนาย โดนตัวต่อหลุมรุมต่อยขนาดนั่งปลดทุกข์ใกล้กับปราสาทตาควาย ล่าสุดส่งตัวรักษาฝั่งกัมพูชา ชาวบ้านช่วยส่งต่อไปยังศูนย์สถานพยาบาลท้องถิ่นค่ะ โอ้โห ไม่รู้จะรอดไหมเนี่ย แถมเป็นศูนย์พยาบาลท้องถิ่นด้วยไม่รอดแน่เลยงานนี้ ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ มันเกิดขึ้นติดๆกันเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเหยียบกับบึ้มที่ตัวเองวางไว้ หรือการโดนต่อต่อย ก็ทำให้หลายๆคนนะคะก็เริ่มสงสัยว่านี่เนี่ยอาจจะไม่ใช่เคราะห์ร้าย แต่ว่ามันคือกรรมทันตาหรือเปล่า เพราะว่าก่อนหน้านี้ฝั่งกัมพูชาเพิ่งจะบุกยึดที่ปราสาทตาควายค่ะ แล้วก็แอบวางกับบึ้มไว้เต็มเลย ทำให้ทหารไทยหลายคนต้องเจ็บตัว ซึ่งคราวนี้ค่ะดูเหมือนว่าจะถึงเวลาแล้วค่ะที่เวรกรรมจะตามเช็คบิลคนเขมร